อ่าไม่ได้เจอกันนานเลยเนาะอืม เออ
เจอกันนานมากเลย
เออไม่ได้เจอกันนานเลย ชื่อ แป๊บนึงนะครับ อ่าเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะต่อกันเนาะอืม อ่าเดี๋ยวรอเพื่อนแป๊บหนึ่งนะครับเนาะ ไม่เจอกันสักนานเลยใช่ไหม <laughs> อ้าว
เอกแล้วปะ เอก
อ้าว อ่าต่อแล้วนะครับเนาะจะต่อแล้วนะครับ อ้าวเขาบอกว่าให้ดู ข้อมูลนะครับแล้วตอบคำถามข้อที่แปดถึงข้อที่เก้านะครับอ้าวหนึ่งเขาบอกว่าใช้ในการหายใจเนาะอะไรใช้ในการหายใจนะพืชเนาะ
แล้ว
เออสองละลายธาตุอาหารในดินนะครับอ้าวสามนะใช้ในการสร้างอาหารของพืชนะครับ อ้าวดูข้อมูลแล้วตอบข้อที่แปดถึงเก้านะครับเนาะข้อที่แปดอ่าเขาถามว่าจากข้อมูลที่กำหนดเนี่ยนะหมายเลขใด นะคือความสำคัญของน้ำที่มีต่อพืชนะครับอ้าวหมายเลขใดคือความสำคัญของน้ำที่มีต่อพืชนะครับกอไก่เขาบอกว่าอ้าวหมายเลขหนึ่งนะครับอ่าพืชใช้น้ำในการหายใจหรือเปล่าเอ่ยหมายเลขหนึ่งใช้ในการหายใจเนี่ยเนาะอ้าวหมายข้อขอไข่นะครับ อ่าหมายเลขสองและหมายเลขสามนะครับหมายเลขสองก็คืออ้าวละลายธาตุอาหารในดินนะครับหมายเลขสามก็คือใช้ในการสร้างอาหารของพืชนะครับเนาะอ่าใช่หรือเปล่าเอ่ยอ่า เป็นความสำคัญของน้ำหรือเปล่าเอ่ย เนาะ ต่อไปข้อคอควายนะครับเขาบอกว่าโอ้หมายเลขหนึ่งอ้าวพืชใช้น้ำในการหายใจหรือเปล่าเอ่ยหมายเลขสองอ้าวพืชใช้น้ำในการละลายธาตุอาหารในดินหรือเปล่าเอ่ยนะครับเอาหมายเลขสามใช้ในการสร้างอาหารของพืชนะครับอ้าว
สามเหรอ
ตอบได้เลยนะครับเนาะข้อแปดนะครับ
วง
ความสำคัญของน้ำนะครับที่มีต่อพืชเนาะ ต่อไปข้อเก้านะครับเอาข้อเก้านะครับ เนาะข้อเก้าจากข้อมูลที่กำหนดนะครับหมายเลขใดนะคือความสำคัญของอากาศที่มีต่อพืชนะครับอ้าวอากาศที่มีต่อพืชนะครับความสำคัญ ความสำคัญของอากาศที่มีต่อพืชนะครับเนาะกอไก่หมายเลขหนึ่งและหมายเลขสองนะหมายเลขหนึ่งก็คือใช้ในการหายใจนะครับอ่าหมายเลขสองละลายธาตุอาหารในดินนะครับเอออากาศนี่ละลายธาตุอาหารในดินได้หรือเปล่าเอ่ยเนาะ ต่อไป นะครับขอไข่หมายเลขหนึ่งนะครับเอาใช้ในการหายใจเนาะอ้าวหมายเลขสามอ่าและหมายเลขสามนะครับใช้ในการสร้างอาหารของพืชนะครับ อันนี้พูดถึงเรื่องของอากาศนะครับ อ้าว คอควายนะครับคอควายเขาบอกสามข้อเลยเนาะ ก็คือใช้ในการหายใจเนาะละลายธาตุอาหารในดินและใช้สร้างอาหารของพืชนะครับเนาะ ดูซิว่าความสำคัญของอากาศที่มีต่อพืชคือข้อไหนนะครับ อ้าวต่อไปข้อที่สิบนะครับข้อที่สิบเนาะ ข้อใดนะครับอ้าวข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องนะครับอ่าข้อที่สิบข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเนาะกอไก่นะครับอ่ากอไก่ ธาตุอาหาร ทำให้พืชแข็งแรงนะข้อใดไม่ถูกต้องนะ ขอไข่ พืชชนิดต่างๆใช้แสงในการสร้างอาหารเนาะ อ่าคอควายพืชชนิดต่างๆเนี่ยใช้แก๊สออกซิเจนเนี่ยในการสร้างอาหารเนาะ อ้าวลองดูดีๆนะครับ อืม ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องเนาะธาตุอาหารทำให้พืชแข็งแรง
คุณครูคะ เสร็จแล้วค่ะ
อ้าวเสร็จแล้วพักก่อนได้เลยมียี่สิบข้อนะอ่ามียี่สิบข้อ
หนูทำยี่สิบข้อเสร็จแล้ว
อ่าเสร็จแล้วพักก่อนได้เลยนะครับตรวจสอบให้ดีเนาะอ่า ข้อใดกล่าวไม่ถูกต้องนะของใครอ่า
ค่ะ
ครูดุ๊กมี
ชนิดต่างๆในใช้
คุณครูดุ๊กมีหน้าเดียวใช่ไหมคะ
การสร้างอาหาร เนาะฮะ อ่าหน้าแปด
ครูดุ๊กมีหน้าเดียวเหรอคะ
สองหน้าครับหน้าแปดสิบห้ากับแปดสิบหกเนาะอืม
อ๋อ
อ่าถึงไหนแล้วเนี่ยอ่าข้อสิบเอ็ดนะครับเนาะข้อสิบเอ็ด อ่าเมล็ดนะครับเจริญมาจากส่วนใดของพืชนะครับอ่าเมล็ดเจริญมาจากส่วนใดของพืชนะครับเมล็ดนะครับอ่าจำดีๆนะครับรังไข่อ่าก็ไก่รังไข่นะครับ ขอไข่อวุ่นเนาะคอควายกลีบเลี้ยงนะครับ อ่า เมล็ดเจริญมาจากส่วนใดของพืชนะครับจำได้ไหมเอ่ย
เข้ามาได้เลยแต่อย่าควร
<coughs> รังไข่มันกลายไปเป็นอะไรนะรังไข่เนาะ อ่าแล้วออวุ้นมันคืออะไรนะออวุ้นเนาะกลายไปเป็นอะไรเอ่ยจำได้ไหม อืม ต่อไปกลีบเลี้ยงนะครับกลีบเลี้ยงทำหน้าที่อะไรจำได้ไหมเอ่ย อ่าเดี๋ยวเราจะไปต่อแล้วนะครับมีใครไม่ทันไหมเอ่ย อ้าวไปแล้วนะครับหน้าแปดสิบหกนะครับแปดสิบหกเนาะอ่า ดูภาพนะครับแล้วตอบคำถามข้อสิบสองถึงสิบสี่นะครับอ่า สิบสองถึงสิบสี่นะครับ ข้อสิบสองนะส่วนประกอบหมายเลขหนึ่งนะครับคืออะไรเนาะส่วนประกอบหมายเลขหนึ่งคืออะไรนะครับ กอไก่อ่าหมายเลขหนึ่งอยู่ตรงนี้นะครับกอไก่ รังไข่ใช่รังไข่ไหมเอ่ย ขอไข่อับเรนู เนาะอับเรนูนะครับ คอควายยอดเกสรเพศเมีย ยอดเกสรเพศเมียนะครับ ดูนะครับเลขหนึ่งมันคือตรงไหน
หนูค่ะหนูทำเสร็จแล้วค่ะ
อ่าเสร็จแล้วพักก่อนได้เลยนะครับเนาะใครเสร็จแล้วพักก่อนได้เลยนะครับ อ่าดูดีๆนะครับมันเป็นอะไรเนี่ยเนาะมันเป็น
หนูทำเสร็จแล้วยี่สิบข้อ
อะไรเนี่ย
ใช่น้องนางเสร็จแล้ว
อ้าวต่อไปข้อสิบสามนะครับข้อสิบสาม ส่วน
เดี๋ยว
ประกอบใด
เดี๋ยวจะทีเดียวเลยตอนบ่ายตอน
นะส่วนประกอบใดของดอก
ตอนกลับบ้าน
เนาะอ่าส่วนประกอบใดของดอกนะครับ อ่า
บ๊ายบายเพื่อน
ช่วยล่อแมลงนะส่วนประกอบใดของดอกช่วยล่อแมลงเนาะ กอไก่หมายเลขหนึ่ง
สวัสดีค่ะคุณดู
อ่าสวัสดีครับอะตอมเนาะ ขอไข่หมายเลขสามคอควายหมายเลขสี่นะครับเอาส่วนไหนช่วยล่อแมลงนะ อ่า ทันไหมครับมีใครไม่ทันบอกได้นะครับเนาะใครเสร็จแล้วสามารถพักได้เลยนะถึงข้อไหนแล้วเอ่ย
หนูไม่ทัน ข้อสิบสามครูอยู่อาจารย์หนู
ข้อไหนนะ อ้าวตอนนี้เราอยู่ข้อสิบสาม
ข้อสิบสามอยู่ ครูอยู่แต่หนูก็ไม่ทัน
อ่า นี่ไงข้อสิบสามนี่ไงเนาะ ส่วนประกอบนะครับอ่าข้อสิบสามนะครับส่วนประกอบใดของดอกช่วยล่อแมลงเนาะอ่าหมายเลขหนึ่งใช่หมายเลขหนึ่งไหมเอ่ยเนาะหมายเลขสขอไข่หมายเลขสามนะครับ อ้าวคอควายหมายเลขสี่ ทันไหมอีฟ อ้าวต่อไปข้อที่สิบสี่นะครับเนาะ เมื่อเกิดการปฏิสนธินะครับอ่าส่วนประกอบใดของดอกนะจะเจริญเติบโตไปเป็นผลนะครับอ่าส่วนประกอบใดของดอกนะครับจะเจริญเติบโตไปเป็นผลนะ กอไก่เอาหมายเลขหนึ่งนะครับเอ้ยใช่หมายเลขหนึ่งหรือเปล่านะ ขอไข่หมายเลขสองเนาะหมายเลขสอง อ่าคอควายหมายเลขสามนะครับ อ่า เด็กๆจำได้ไหมเมื่อปฏิสนธิแล้วเนี่ยเนาะมันจะมีบางส่วนนะครับที่เหี่ยวเฉาร่วงโรยลงไปเนาะแต่มันจะเหลืออยู่ส่วนหนึ่งนะครับที่ต่อมามันจะกลายเป็นผลนะครับเออส่วนไหนกันเนาะ อ้าวจะเสร็จแล้วนะครับต่อไปข้อที่สิบห้านะสิบห้า เกสรเพศผู้นะครับเกสรเพศผู้ทำหน้าที่อะไรเนาะเกสรเพศผู้ทำหน้าที่อะไรนะครับกอไก่สร้างสีให้กลีบดอกใช่ไหมเอ่ย อ่า ขอไข่สร้างสารป้องกันแมลงอ้าวใช่ไหมเนาะ คอควายอ้าวสร้างเซลล์สืบพันธุ์เพศผู้นะครับอ้าวเกสรเพศผู้ทำหน้าที่อะไรเนาะไม่ยากไม่ยากข้อนี้ นะครับ อ้าวใครเสร็จแล้วสามารถพักได้เลยนะพักได้เลยเนาะ อ้าวไปต่อนะครับข้อที่สิบหกอ่าสิบหกนะครับ ข้อที่สิบหกเนาะอ้าวจะเสร็จแล้วนะครับเนาะ ข้อที่สิบหกนะครับอ่าการเกิดวัฏจักรชีวิตของพืชเนี่ยนะส่งผลดีนะครับอ่าส่งผลดีอย่างไรนะครับการเกิดวัฏจักรชีวิตของพืชเนี่ยส่งผลดีอย่างไรนะครับกอไก่พืชไม่ตายนะครับพืชไม่ตาย อ่าพืชไม่ตายเป็นไปได้ไหมเอ่ยขอไข่พืชไม่สูญพันธุ์นะครับอ่าพืชไม่สูญพันธุ์เนาะคอควายนะครับพืชไม่กลายพันธุ์นะครับ อ่า อ้าวไปต่อนะครับอ่าเขาบอกว่าให้ดูข้อมูลนะแล้วตอบข้ออ่าตอบคำถามข้อสิบเจ็ดถึงสิบเก้านะครับอ่าสิบเจ็ดนะครับสิบเจ็ดนะครับจากข้อมูลนะครับเนาะอ่าเดี๋ยวดูข้อมูลก่อนมีต้นอ่อนเนาะอ่าแล้วก็มี A B C แล้วก็กลับไปต้นอ่อนอีกนะครับเนาะจากข้อมูล A เนี่ยควรเป็นข้อใดนะครับอ่าจากข้อมูล A ควรเป็นข้อใดเนาะ A อยู่นี่นะครับกอไก่ดอกอ่าขอไข่ต้นอ่อนอ่าคอควายต้นที่เจริญเติบโตเต็มที่จนมีดอกนะครับอ่าจากต้นอ่อนแล้วไปเป็นอะไรเนาะอ่าแล้วไปเป็นอะไรแล้วก็กลายไปเป็นอะไรแล้วกลับมาเป็นต้นอ่อนอีกเนาะ <laughs> ดูนะครับ ข้อ A อันไหนเอ่ย อ้าว ได้ไหมเอ่ยทันไหมครับ ต่อไปข้อที่สิบแปดนะครับข้อที่สิบแปดเนาะจากข้อมูล B นะครับเอาจากข้อมูล B เนาะควรเป็นข้อใดนะครับเอาควรเป็นข้อใดกอไก่ ผลอ่าผลนะครับ ขอไข่ต้นอ่อนอ่าต้นอ่อน คอควายดอกนะครับ อ่าข้อมูล B นะครับควรเป็นข้อใดเนาะ อ่า ได้ไหมเอ่ยได้ไหมเอ่ย <laughs> อ้าวไปต่อแล้วนะครับ
เหม็นมากเลย
อะไรนะ
เปล่าห้องหนูเหม็นมากเลย
อ๋อห้องเหม็นนะอ้าวโอเค อ่า ต่อไปนะครับข้อที่สิบเก้าเนาะข้อที่สิบเก้านะครับ พืชชนิดใดนะมีวัฏจักรชีวิตตามขั้นตอนในผังของวัฏจักรนะครับอ้าวพืชชนิดใดมีวัฏจักรชีวิตตามขั้นตอนในผังวัฏจักรเนาะผังวัฏจักรเนี่ยเป็นพืชดอกใช่ไหมอ้าวมาดูนะครับ กอไก่นะครับมอสอ้าวมอสเนาะรู้จักมอสหรือเปล่าเอ่ย อ้าวขอไข่เฟิร์นนะครับเฟิร์น คอควายอ่าองุ่นเนาะ จากในผังวัฏจักรของพืชดอกที่เราเรียนเนี่ยเนาะอ่ามันจะเป็นพืชที่มีดอกแล้วก็มีผลใช่ไหมอ่าจากมีผลก็กลับไปเป็นเมล็ดแล้วก็กลายเป็นต้นอ่อนเนาะแล้วก็วนกลับมามีต้นที่เจริญเติบโตจนมีดอกนะดอกก็จะกลับไปเป็นผลนะครับอ่าผล ผลที่มีเมล็ดเนาะอ่าจากเมล็ดจากเมล็ดก็จะกลับไปเป็นต้นอ่อนอีกรอบนึงเนาะอ่าทีนี้ก็พิจารณาดูว่าเอ๊ะข้อไหนนะที่มันอ่าอยู่ในวัฏจักรชีวิตเนาะในขั้นตอนของ อ่าวัฏจักรชีวิตนะครับอ่า ของพืช พืชดอกนะครับ
เปิด บ้านหนูปลูกเฟิร์นด้วยครู
อืม อ้าว ต่อไปข้อสุดท้ายนะครับ
ครูครูค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าวสวัสดีครับเนาะอ้าวข้อสุดท้ายนะครับข้อใดนะครับแสดงวัฏจักรชีวิตของมะนาวได้ถูกต้องเนาะอ่ามะนาวนะครับ อืม กอไก่ต้นมะนาว ดอกผล เมล็ดแก่แล้วก็กลับไปต้นมะนาวนะครับ ขอไข่ต้นมะนาว ผล ดอกเมล็ดแก่แล้วก็กลับไปต้นมะนาวนะครับอืม ดูดีๆนะครับว่าดอกกับผลนั่นไหนมาก่อนเนาะ อ้าวต่อไปนะครับคอควายต้นมะนาวนะครับผล ผลแก่ ดอกแล้วก็ต้นมะนาวนะครับอ้าว ดูดีๆนะครับเนาะไล่วัฏจักรดีๆนะครับ อะไรมาก่อนมาหลังเนาะ ผลจะมาก่อนดอกได้ไหมเอ่ย <laughs> อ่า อ่ามีใครยังไม่เสร็จไหมเอ่ยมีไหม
ครูเสร็จแล้วครับออกเลยนะครับ
อ้าวเสร็จแล้วพักได้เลยครับเนาะออกได้เลยนะสวัสดีครับโอม
คุณครูคะเสร็จแล้วครับ
อ่าสวัสดีครับสแตมพักได้เลยครับเนาะแตม อ่าสวัสดีครับ <laughs> อ้าวบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะครูดู
สวัสดีครับใบบุญ
ค่ะไม่เป็นไร
แบบนี้ประจำ
อืมแบบนี้ประจำไม่เป็นไร
โอเคอ้าวเจ้านายเสร็จหรือยังเอ่ย
สวัสดีครับคุณครู
<laughs> สวัสดีครับเจ้านาย